เดี๋ยวนะครับโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับมานั่งก่อนนั่งตรงนี้ก่อนพี่ เดี๋ยวผมขยับจอนี่ก่อน นั่งนี่นั่งนี่ไม่ไม่ออกไม่ออกจอครับอันนี้จอเห็นเฉพาะผม อ่าโอ้โหวันนี้เชิญครับพี่สวัสดีครับพี่นั่งก่อนครับนั่งก่อนครับนั่งก่อนให้เอาเอาน้ำให้พี่กันหน่อย
ที่นั่งฟัง
อ่า โหตอนแรกผมมองนึกว่าใคร เห็นรถถังโทรมาบอก
ครับ
เห็นบอกพี่แขกจะเอาพาให้ดูเหรอหรือจะหรือ
อ๋อ จองเจ้าเจ้าสัวพันล้านเนี่ย
พูดจริงพูดเล่น
จริงเสียเสี่ยแขกมาเพื่อเช่าเจ้าสัวพันล้าน
ดีนะ เราขึ้นคอนะฮะเมื่อ จะใส่คอ
พระยังไม่เสร็จเลยนะ
แล้วก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวใส่กันก็ได้
อ๋อโอ้โห
ครับ
เหลือจะเชื่อ
พี่บอยขอสักรูปหน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับได้ครับมา โอ้โห วันนี้พี่แขก พี เค มาโอ้นี่อุ้ยทำไมมีคนรู้หมดเลยอ่ะ
ผมก็ลงออเดอร์ไปตอนนั้นมา
อ๋อมีคนคอมเมนต์เต็มเลยเนี่ยเสี่ยแขก พี เค เสี่ยแขก พี เค มาเต็มเลยเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวเอาเอากาแฟไหมครับ
น้ำเปล่ากับพี่
อ่าน้ำเปล่านี่นี่นี่อันนี้เลยครับ โอ้โห เจ้าของค่าย พี เค มาเองนะผมยังงงเลยฮะคือพี่แขกจะมาเช่าเจ้าสัวพันล้านเหรอ
ครับ
ใช่ที่พี่บอยเช่าเสียตั้งใจตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
ใช่ใช่ ยังไม่เสร็จนะ
ครับ
ไม่เสร็จไม่เสร็จก็จะ
คือคือทำแบบเสร็จเอาแบบให้พี่แขกดูหน่อย ลองดูเล่นๆก่อนก็ได้ครับในระหว่างนี้ครับ แต่เคยมาเดินมงมาเดินที่นี่ไหม
เคยครับนานแล้วนานแล้วนานแล้ว
อ๋อพี่แขกมาเดินบ่อยเหรอ
สองครั้งแล้วมั้งนี่ครั้งที่สอง
อ๋อเหรอฮะเหรียญเจ้าสัวมีบ้านมีแบบเจ้าสัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามให้จะได้ดูเล่นๆก่อน โอ้ผมงงเลยบอกเมื่อวานรถถังโทรมาผมบอกว่าพี่แขกจะมา จะเอามาดูพระเหรอเลยงงเหมือนกันว่ามาดูพระหรือมา
ตอนแรกครับลูกพี่ให้ลองโทรหาดูหารถถังดูครับก็เลย
มาเที่ยวฮะ
อ๋อ
โทรขอจากหนุ่มร้านเลยครับ เลยบอกว่าโทรคุยก็เลยบอกว่าจะมาพี่เลยมา
อ่าเนี่ย โอ้
มาเที่ยวมาเที่ยวเลยครับ
มาเที่ยวผมนึกว่าเอาตะวันฉายมาด้วยตะวันฉายก็เป็นเซียนพระไปแล้ว
ใช่ครับ ชอบชอบมันชายชอบ
ใช่ครับตะวันฉายชอบพระ นี่ถ้ารถถังไม่ไม่แต่งงานก็คงเป็นเซียนพระอีกคนนะครับ
เป็นรถถังอิสลามนะใช่ไหม
เมื่อก่อนก็เต็มคอเลยครับ รถถังนี่ก็เต็มคอเลย ในระหว่างนี้ผมก็จะดูพระไปด้วยนะครับพี่แขกครับ
ครับครับ
เดี๋ยวพี่แขกเดี๋ยวผมเอาเอาแบบให้ดูเพราะว่าแบบอยู่กับเอ่อเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ติดตามอยู่พี่บอยดูอยู่
อ๋อเหรอฮะโอ้
พี่บอยไลฟ์สดอยู่ ครับ
เพราะผมเพิ่งรู้ว่าแบบพี่พี่แขกชอบพระแบบจริงๆจังๆเลยเหรอ
ก็มีสะสมบ้างไงแต่ว่า
อืม
เป็นพระแบบ ต้องตามอายุอ่ะ รุ่นลูกนั่นแหละถึงจะมีมูลค่า
อ๋อแล้วทำไมถึงอยากจะมาเช่าเจ้าสัวพันล้านนะที่ผมสร้างอ่ะ
สวยเนี่ยรูปรูปแบบที่พี่บอย
มีสามแบบนะ มีพระพรหมมีหลวงปู่ทวดเดี๋ยวมีหลวงปู่ทวดออกมาอีกนะแล้วก็มีหลวงปู่ดู
ชอบพระพรหมฮะ
อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูทั้งหลวงปู่ทวดทั้งหลวงปู่ดูแต่วันนี้หลวงปู่ทวดกับหลวงปู่ดูอ่ะยังปั๊มไม่เสร็จ นะครับเดี๋ยว
มากสวยมาก
อ่าเดี๋ยวผมให้ดูมีหลายแบบแต่ตอนนี้คนที่เก็บแบบไว้ยังมาหรือยัง เดี๋ยวให้เขาเดินไปเอามาให้ฮะ โอ้วันนี้นะครับเสี่ยแขก พี เค มาหาเลยโอ้โหวันนี้เสียดายเนี่ยไปไหนแล้วเจ้าของคนไหน อันนี้เสียดายนี่หักอ่ะ ยังไม่หักขายได้หมื่นกว่า เนี่ยเสียดายหัก อืม
ไปรุ่นเนี้ยพี่บอย
รุ่นนี้ไอ้พวก
ใช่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 
สวยมากเลย
แต่อือหือ มัน
เดี๋ยวจะหรือไม่เก๋ชาวพรม
อืม อ๋อคือเรื่องของเรื่องคือแหมจะบอกว่าอะไรหมดแล้วแต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหามาดูให้ฮะพี่แขกจะหารุ่นไหนอ่ะ
เอาเอาเอาอันเนี้ยเหรียญเนี้ย
ทองคำเหรอ
ครับเท่าไหร่แพงไหม
ทองคำไม่มีแล้วมั้ง ทองคำผมมันยังไม่มีเลยสักเหรียญ
หรือเอา เป็นเป็นเป็นเงินก็ได้ลม ลมอะไรยอดลม
เงินลงยา
ไม่ลงยาก็ได้
มันอยู่ในชุดไหนวะเจ๊ผมผมเองผมทำผมยังไม่รู้เลยอยู่ในชุดไหนเงินลงยาเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ให้คู่ คู่ เดี๋ยวกัน แหมเงินลงยาเหรอฮะ อ๋อพี่แขกชอบพระชอบพระพรหมด้วย
ครับก็ไปไปไหว้บ่อยที่ที่ที่พระพรหม
อ๋อ นี่อะไรห่ออะไรมาเนี่ยอันนี้ผมแกะได้ไหมนี่ห่อมาเป็นยัง อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อนี่มันเป็นผงอะ ไม่รู้ผงอะไร ไม่มันมันเป็นผงเลยฮะเหมือนคล้ายๆผงธูปอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือเรื่องเรื่องห่อกลับไม่ได้แล้วสิ <laughs> ห่อกลับไม่ได้แล้วสิ อ๋อพี่แขกชอบดูพระ อืม เดี๋ยวอันนี้แยกไว้ก่อนสาม หนูแยกออกมาสี่องค์หน่อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่แขกแป๊บหนึ่งนะ ลองถามดูพี่วัดมาปะสรุปพี่วัดมายัง
ไม่เอาแล้วล่ะ เออตาลา
ไม่มันคือถ้ามันวางแบบไม่ไม่มีถุงพลาสติกมันจะมองง่ายแต่พอมีถุงพลาสติกมันต้องมองดูว่าอย่างเงี้ยถ้าเกิดแท้องค์ยังหลายแสนไงเพราะเงิน
อ๋อ
แต่อันนี้เขาไม่แท้
วันฉลองไปด้วยไหมครับ
วันฉลองไม่มาฮะวันฉลองไม่มา <laughs> วันฉลองอยู่นี่นั่งอยู่ตรงนี้ครับ
ถ่ายเสียแขกหน่อยครับ
โอ้โหเอาออกได้ไหมฮะออกได้ฮะออกค่ะกล้องอยู่นี่อ่าเนี่ยเสี่ยแขกกับวันฉลองนะครับพี่ชื่ออะไรนะเดี๋ยวก่อน
ได้
ยอด
มาพี่ยอดโอเค
อืม
นะ ผมกลัวบางทีเกรงเกรงใจครับไม่กล้าให้ออกกล้องเดี๋ยวเขาว่าเอา อ่า วันฉลองมาเองนะครับวันนี้เดี๋ยวเขาจะมาทำลาบเลือดที่นี่นะฮะ <laughs>
ฝีมือกับข้าวอร่อยพี่บอยอร่อยมากนะ
โอ้โหผม ผมรู้ว่าเขาทำอร่อยเขาไม่ให้เขาไม่ทำให้ผมกินหรอกครับ
สั่งเลยสั่งได้เลย
เดี๋ยววันวันศุกร์หน้ารู้สึกจะมีคู่
แมตช์ใหญ่
แมตช์ใหญ่นะครับ
เรื่องไทย
เมืองไทยเสกสรรกุหลาบดำ
มีเมืองไทยกับกับเสกสรร กุหลาบดำ แล้วก็มีปตทปตทต่อยไฟแรกด้วยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวผมว่าจะไปดูวันวันศุกร์หน้า
ครับ
เดี๋ยวต้องถามบางถังก่อนขอตั๋วก่อน
ว่ามาเที่ยวค่ายพี่บอย
พี เค นะครับ
ออกกำลังกาย
โอ้ พีเค ผมท่าทางไขข้อผมไม่ค่อยจะดี อยู่ตรงไหนฮะค่ายพี่พี่แขกพระราม
พระรามสามอะ
ตรงช่วงไหนครับพี่แขก
อยู่แถววัดไซฮะวัดไซอะ
วัดไซ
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 ซอยประดูหนึ่งนะ
แถวบดินทร์แถวพระรามสามแถวนั้น
อืม พี่แขกทำค่ายมากี่ปีแล้ว
ยี่สิบปีได้ฮะ
เธอรวมๆก็สามสิบ
สามสิบตั้งแต่เริ่มใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่ มันต้องรักจริงอาชีพมวยมวยไทยต้องรักจริง
แต่ มันค่าใช้จ่ายผมว่าน่าจะเยอะนะครับ
เดี๋ยวก็
ห้าแสน เดือนละห้าแสน แต่จังหวะเรามีมวยดังเยอะนะครับ
ใช่ก็หมุนก็หมุนเวียนค่าตัวค่าตัว
ค่ายไหนไม่มีมวยดังนี่เสร็จเลยนะผมว่า
ใช่
แล้วตั้งแต่มีวันเนี่ยมีผลด้วยนะครับ
ครับ
ผมว่าทำให้มีมีรายได้เนาะ
นักนักมวยหนีความจนได้ได้หลายคนได้เยอะ
นี่ถ้าตอนนั้นเราต่อยวันนี่โอ้โหกลับไปต่อยอีกทีได้ไหม วันฉลองไหวไหม
ไม่ไหวแล้ว
อันอันนี้คืนใช่ใช่
เดี๋ยวรอรอไฟอำลาอย่างเดียว
อันนี้อันนี้คืนก่อนก็ได้ครับ นะมีไฟอำลาแล้วเหรอจะ
รอไฟอำลามีครับมี
ยังไม่ทันจะต่อยอำลาแล้ว
ไฟสุดท้าย เรียกเขาเรียกไฟอำลา
อ่าอันนี้เดี๋ยวลองให้เขาเดี๋ยววางตรงนี้ก่อนนะครับ ลาบลอย อ๋อโอ้โห วันฉลองพูดถึงวันฉลองปุ๊บลาบลอยเลย อันนี้อันนี้คือชุดที่เราทำทั้งหมดนะฮะแต่ยังขาดหลวงปู่ดูหลวงพ่ออะไรเงี้ย ปู่ดูกับหลวงปู่ทวดฮะ
ยอดดู
มีกล้องไหม
มีเออให้ชอบ
โอ้โหแปลว่านี่สามเซียนเลยใช่ไหมตอนนี้ <laughs> เอากล้องเรามีกล้องเปล่า พี่แขกมีกล้องไหม
มี มีมีพี่บอยมีมี
นี่ยอดก็มี
มีอันเดียว
มีพอแล้ว
เรามีกล้องเราไปเอากล้องในกระเป๋าหน่อยมาให้พี่แขกดู
มากครับพี่
อ่าลองดูหลายๆอันครับ
สวยมากเลยนะ
อ่านี่ลองลองส่องดูครับลองส่องสนุกคือ
ซองอยู่ป่ะถ้าซองอยู่
มันจะมีแบบทั้งมีจานถ้ามีจานเนี่ยจะต้องเป็นชุดเงินเขาเรียกเงินหน้าทองนะเป็นจะจะพิเศษสร้างเก้าสิบเก้าเหรียญ
ได้ตรงนี้
ชุดนี้จองเท่าไหร่
หนึ่งสองหมื่น
สองหมื่นแต่ตอนนี้เห็นเขาขึ้นเป็นเท่าไหร่ซื้อไป
แล้วก็ตัดตัดเข้าตา
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นก็ต้องรีบเอาหมด
เอารูปลง
เดี๋ยวมีโอกาสไปไปอีก
อันนี้ผมไม่รู้นะพระใหม่บางทีบางอันนี้คืนเขาก่อน มีชุดเนี้ยเดี๋ยวผมดูให้นะแต่ตรงนั้นก็มีกรอบทองก็ขายได้หลายหมื่นนะที่มีกรอบทองอันนั้นอ่ะ ขอโทษนะเดี๋ยวดูลบแป๊บหนึ่ง อันนี้มีแต่พระหักทั้งคู่เลยนะ นี่ก็หักนี่ก็หัก
บางที
ตรงตรงเนี้ยผมเช่าสองหมื่น นะสองหมื่น ส่วนตรงนี้ไม่เอาอ่ะหนูหนูยกอันเนี้ยนะ โอ้
ตอน
ทางชุดตอนจองใช่ไหมแสนเจ็ดมีหนึ่งร้อยเหรียญนะ ตอนนี้ตอนนี้เท่าไหร่ ตอนนี้สามแสนกว่า ตอนจองแสนเจ็ดหนึ่งร้อยหนึ่งเหรียญป่ะมีหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยหนึ่งเหรียญ
อ่าแต่ตอนนี้สามแสนกว่าจะเป็นแค่ใบจองนะพี่แขกเป็นแค่ใบจองนะ
หมดยังครับ หมดไม่มีนะ
ของผมไม่มีอยู่แล้วผมให้จองแสนผมไม่มีเลยสักชุดเดียว เพราะว่าผมเปิดจองปุ๊บผมก็ให้หมดเลยหน่วยจงหน่วยจองทุกคนใครมาผมแจกหมดเลย แล้วก็ตอนนี้แบบพอมันเป็นแบบเหมือนเป็นแบบซื้อต่อใบจองเนี่ยมันราคามูลค่ามันเพิ่ม
ครับ โน่น
ลองส่องดูนี่ฮะกล้องอยู่นี่วันฉลองเคยดูพระไหม
ดูไม่เป็น
ต้องหัดดู
อืม
หัดดูเลย
จำท่าไว้ก่อน
ให้เมื่อกี้เอาตังค์ให้พี่ก็ยังสองหมื่น
พี่บอย
ให้แล้ว
หยิบดูเลยดูพี่บอย
จำท่าไว้ก่อน
ตัวอย่างจับ
อ่าจับอย่างนี้
จำท่าไว้ก่อน
อ่าจำท่าก่อนจำท่าก่อน
ได้เห็นหน้าจำท่าไว้ก่อน
อ่าจับ
เออแล้วก็เอาพระพยายามเข้าโฟกัสกับตา
อ่า
มันแน่นพระใหญ่ล้น
ให้มือมือชนกันมือชนกันให้นิ้วชนกัน
เออ
โอ้โหผมสอน
เออ
เฮ้ผมสอนนักมวยดูพระสวัสดีครับมดสวัสดีโอเคขอบคุณครับ
แล้วพยายาม
ไม่ได้ไม่ได้นี่เสียฟอร์มหมดเลยนี่เสียฟอร์มแล้วเสียฟอร์มเอาใหม่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ นี่นี่ไม่
เอาเอากล้องเอากล้องเอากล้องมาสาดมาที่สามที่วันฉลองสองพระหน่อยอ่า
แล้วปรับเข้าโฟกัสเข้าตาก่อน
ไม่ใช่อย่างนี้เอาใหม่เอาใหม่จับนี่ก่อน
เออจับ
อ่ะพระสมมติอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
จับพระให้ได้ก่อนจับขอบให้ได้เต็มเต็มก่อนจับนี้ให้เต็มเต็มก่อนอ่ะอ่ะเต็มเต็ม อ่ะ อ่ะโอ้โห วันฉลองคุณเสียชื่อหมดเลยเหงื่อแตกเลย
ครับ
เอามือเอามือนิ้วให้ชนกันก่อน ให้นิ้วส่วนใดส่วนหนึ่งชนกัน
ต้นสองอันนี้
อ่าอ่าถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วแล้วเลื่อนเข้าไปที่ตาเลื่อนเข้าไป แล้วขยับเข้าขยับออกจะเจอจุดที่ชัดนั่นแหละคือจุดที่โฟกัสเนี่ยแหละแค่นี้แหละ
มองเห็นพวกธนูพวกอะไรชัดหมดเลย
โอ้โห นี่เซียนตัวจริงมาแล้ววันฉลองนะครับวันฉลอง พี เค ท่าพระจันทร์
ถ้าเปลี่ยนปุ๊บก็ต้องมีพระติดตัวเลย
โอ้โห เป็นมากเลย เฮ้ยตอนนั้นผมบอกจะเอาพระให้จนผมแจกจนคนอื่นหมดแจกคนอื่นหมดแล้วเนี่ยไม่เหลือถึงวันฉลองแล้ว
ครับ นาฬิกาที่พี่ บอกให้ผมก็ยังอยู่นะเนี่ย
นาฬิกา
ที่ว่าเอานาฬิการายการวันเอาอันนี้ไปก่อนเก็บไว้เป็นที่ระลึก
จริงมั้ย
ยังอยู่ อ่ะ
ผมก็ว่านาฬิกาหายไปไหนผมแจ้งความไปแล้วนะ
นาฬิการายการวันนะครับ
อ๋อนาฬิกาวันใช่ไหมโอเค โอ้โหนี่นักมวยจะมาเป็นเซียนพระนะครับ ดูสนุกดูสนุกสนุกนะ เลื่อนเข้าไปอีกเลื่อนเข้าไปอีกอ่าเลื่อนเข้าไปอีก
มันจะมีโฟกัสอยู่
อ่ามันจะมีโฟกัสเราจะเลื่อนจุดที่ชัดที่สุด
เออเห็นแล้วพี่ชัดชัดนะ
เขาลงไว้เลย ไอ้บอยเที่ยว
อัน
เช้าเขาลงไว้
เออมันชัดหมดนะพี่
ผมว่าวันนี้ที่คุณมาเนี่ยคุณไม่ได้ตั้งใจมาเจอผมหรอกคุณไม่ได้ตั้งใจจะมากับเสี่ยแขกหรอก
ตั้งใจครับ
คุณตั้งใจจะมาดูสาวๆ
ตั้งใจ
ตั้งใจ
อ่ะ
อันอันนั้นส่วนหนึ่งครับว่า แต่ชัดดีนะพี่เวลามองเข้าไป
เออก็บอกแล้วไง
เห็นพวก
ต้องหาโฟกัสเออ
โน้
ใช่ใช่จะเลื่อนจนเจออ่าเลื่อนขยับอ่ะถูกแล้วเลื่อนนี่เป็นนะเนี่ยก็ส่องเป็นเร็วนะ
มีแววแล้วแต่มี
มีแววแล้วอย่างนี้มีแววแล้วเดี๋ยวเปิดเปิดร้านพระหน้าหน้าค่ายเสี่ยแขกแล้วกันนะครับ
อืม แจ๋วดีนะพี่เห็นชัดแจ๋วเลย
อ่าลองค่อยๆส่องดูเราจะได้เข้าใจ
มีค่อยๆหยิบมาดูไง ตีห้องมาหยิบมา
คือ
อย่างเงี้ยมันจะมีมิติมากขึ้นเออ
ดู
ส่องไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะสนุกมันเป็นการฝึกสมาธิเราต้องไม่ได้ถ้าก้มอย่างนั้นไม่ได้ก้มอย่างนั้นมันมืดไปอ่าเงยส่องห้ามก้มเอาแล้วเราเน้นท่าสวยอ่าเน้นท่าสวย
จำท่าไว้ก่อน
อ่าจำท่าก่อน ถ้าส่องแล้วก้มไม่เอาเสียฟอร์ม อ่าต้องเอาเน้นท่าสวย
จับแน่นๆ
เห็นอะไร
อย่างนี้ฮะ ก็ดูจนกว่าจะหมดฮะประมาณห้าโมงเย็น คนก็จะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆฮะ <coughs> จะช้าก็ต่อเมื่อเจอพระแท้อย่างเงี้ยฮะจะเริ่มเจรจาเริ่มคุยแต่จะเร็วเมื่อมันอย่างเงี้ยพอมองปุ๊บอย่างเงี้ยรู้ละอันนี้หน้าเสือไม่ได้ละ ก็จะก็จะเร็วละ ถ้าเราเจอพระแท้หรือพระที่มีราคามันก็ใช้เวลาในการเจรจาแต่ถ้าเราเจอแบบแบบอย่างเงี้ย ไม่ใช่รุ่นที่เล่นกันมันก็จะจะบอกออกว่าอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ยังมองง่าย
เมื่อเมื่อสองสามวันก่อนพี่บอยไลฟ์สดไป ที่วัดเขาก็ นานเหมือนกันนะครับที่ว่าเขาจะต่อราคาหลายล้านนะครับผมก็ดู
อ๋อสิบเอ็ดล้านห้าหลวงพ่อคูณ ยังอยู่เลย เอาอยู่บ้านอยู่บ้านเอากลับบ้านไปแล้ว ไม่ได้เอามาวันนั้นถ่ายรูปเสร็จแล้วกลับบ้าน วันนั้นเช่าสิบเอ็ดล้านห้า เรื่องของเรื่องมันเอาไปแห่ก่อนแล้ว แล้วบอกผมพี่เออพี่หนูยังไม่เคยให้ใครดูเลย ไม่เคยให้ใครดูเลยผมว่าโอเคไม่เป็นไรพี่เก็บให้ผมดูหน่อยแล้วกันโอเคพอผมกลับมาถึงกรุงเทพเพราะวันนั้นผมไปสวิตกลับมาถึงกรุงเทพเสร็จผมนัดเขาเจ็ดโมงเช้าผมลงเครื่องตีห้าครึ่ง ตีห้าครึ่งผมก็รีบกลับมาบ้านถึงบ้านหกโมงครึ่งผมไม่อาบน้ำนั่งรอดูเขา ปรากฏว่าผมดูเสร็จปุ๊บผมเช่าเขาสิบเอ็ดล้านห้า พอสิบเอ็ดล้านห้าเสร็จปุ๊บพอเขาออกจากบ้านผมผมก็เลยโทรหาเขาว่าเฮ้ยเมื่อตะกี้เนี่ย ผมอยากให้คุณส่งรูปตอนรูปชัดๆอะที่คุณถ่ายส่งหาผมมันเป็นรูปต้นฉบับเป็น original ผมจะได้ลงแอปเขียวแอปฟ้าได้ลงลงแอปฟ้าแอปดำแอปอะไรได้พอลงลงในช่องทางเนี่ยมันจะได้ชัด พอรูปที่เขาส่งมามันไม่ชัด พอผมโทรไปหาเขาไม่รับโทรศัพท์ คือกลัวว่าผมจะขอคืนมั้งสิบเอ็ดล้านห้าไม่รับโทรศัพท์จนถึงตอนนี้ยังไม่รับโทรศัพท์เลย บอกให้เอารูปชัดๆหน่อยผมจะลงเอาไม่เป็นไรสุดท้ายไม่รับโทรศัพท์กลัวขอคืน แล้วหลังจากนั้นผมก็ถึงได้รู้ว่าเขาอะส่งหาคนอื่นหลายคน
อ๋อ
แล้วมีรูปอื่นด้วยไงส่งหาผมเป็นรูปที่แบบอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแต่ส่งหาคนอื่นตั้งแต่อยู่ในเลี่ยมทองเลย ผมก็เลยถามว่าเขาตีมึงเท่าไหร่วะเขาตีผมหกล้านครับพี่มาตีผมสิบสองล้านเนี่ย <laughs> เจ็บใจตรงนี้แหละ เจ็บใจตรงขายคนอื่นเนี่ยแค่หกล้านไงแต่พอบอยท่าพระจันทร์ถามอะแม่งตีสิบสองล้านไงเลยเจ็บใจตรงนี้แหละแบบหืมซื้อแพงกว่าคนอื่นด้วย อันนี้ยังไม่เอาครับ แล้วซื้อแพงกว่าคนอื่นไม่ว่าแต่ดันไปส่งหาคนอื่นอีกแล้วไม่รับโทรศัพท์เราอีกนะโอ้โห
โอ้โห อ๋อกลัวอ๋อกลัวเราคืน
กลัวเราคืนกลัวเราขอคืน
เอาวันฉลองมายืนข้างๆน้องได้ไหมครับ
อืม <laughs> เอามายืนข้างๆน้องหน่อยมามาฉลองเดี๋ยวคุณจะ capture อะคุณจะ cap ไว้อันนี้อ่ะไม่ใช่ นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้เอาถ่ายรูปด้วยเหรอโอเค อืม รู้จักพี่เขาไหม นี่เขาตำนานนักมวยอ้าวถามเสียเลยพี่เป็นนักมวยเหรอ โอ้ พาไปค่ายมวยได้ไหมพาไปค่ายมวยได้ไหม
ซ้อมมวยได้
นะ
ผมชื่อเดย์ครับซันเดย์
นี่ซันเดย์มาแล้วมาแล้วมุกมาแล้ว มาแล้วมีมุกมาแล้วอันนี้ยังไม่เอา
ซันเดย์ ชอบปลูกผัก
อืม นี่เอาแล้ว น้องซันเดย์นะครับน้องซันเดย์ฮะ หนูเคยต่อยมวยไหมหนูเคยต่อยมวยไหม ดูมวยแล้วเคยต่อยไหม อ๋อนึกว่าเขาอยากไปซ้อมมวยนี่ไปไปกับพี่เขาได้นะ
เคยเรียนเดี๋ยวไปเรียนที่ค่ายพีเค
อ่า นี่
ครับพีเค
พีเคแสนชัยมวยไทยเอ๊ะ พีเคแสนชัยมวยชัยมวยไทยยิมโอเค อ่าพระรามสามนะครับ แหม เดี๋ยวนี้ก็มีน้องคนหนึ่งอะน้อง
ก็คนดูคนดูเมื่อกี้แปดพันห้าขึ้นมาหมื่นสองเลยอะ
เอ้ย วันฉลองนี่คุณเหงื่อแตกเลยนะเนี่ย เดี๋ยวจะชวนน้องเขาไป ชวนไปต่อยมวยได้นะ
ครับไปเที่ยวได้นะครับไปออกกำลังกายได้
เอ้ย ค่ายนี้เป็นค่ายใหญ่นะค่ายใหญ่อันนี้เป็นค่ายใหญ่ นี่ใครหลังเร็วเหรอ หลังเร็ว
ลังเล
ฮัลโหลหลังเร็วเหรอ นี่ผมออกอากาศอยู่นะ นี่นี่นี่คุณตีกี่บาทเนี่ย อ๋อคืนครับคืนครับคืนครับอันนี้คืน
สามแสนเก้าพี่
ตัวอย่าง
โอ้ยทำไมแพงอย่างวะเนี่ย
ถ้าเป็น
อันนี้
สามแสนกว่าๆแล้วพี่
ไม่ไม่เอาอย่างนี้เอาเอาเต็มที่กี่บาทพอดีพี่พี่แขกพีเคเขาอยากได้ เผื่อเผื่อเผื่อคุณลดได้เท่าไหร่
อ๋อ เอาเอาสามแสนเจ็ดแล้วกันพี่
โอ้ทำไมอย่าให้รุนแรงมากอย่าให้แพงมาก เออนี่ผมนี่ผมไม่ได้ได้อะไรกับคุณนะผมช่วยเจรจาให้พี่แขกเฉยๆอันนี้คือชุดไหนชุดทองคำใช่ไหม
ทองคำทองคำเลยพี่
เออเนี่ยผมเปิดโฟนอยู่นะตอนนี้น้องซันแอบมองคุณอยู่นะน้องซันเนี่ย
น้องซันก็ไม่รู้จักหลังแม่กองเลย
น้องซันเขาบอกไม่รู้จักหลังแม่กองนะเขาบอกว่าคุณต้องเอา คุณต้องเอาอะไรนะ เค เอฟ ซี มาแจกอีกรอบนึงนะ
วันวันวัน
นี่กับผู้หญิงนี่คุณใจถึงหน้าดูนะกับผู้ชายนี่คุณไม่เคยเลยนะ
ตอนตอนตอนเช้าเพิ่งเคลียร์คดีไปนะ
พี่แขกก่อนนะ ขายเหรียญเปล่าๆทองคำเนี่ย
ไม่ไหวตาลาย
ไหลครับ
อะไรนะ คุณไลฟ์ขายทองคำเหรียญเดียวถ้าสองแสน ฟังไม่ค่อยดีเลยวะ
ใช่ตอนนี้เหรียญทองคำเหรียญเดียวสองแสนนะพี่ที่ขายไป
เหรียญทองคำเหรียญเดียวสองแสน ไม่ใช่มึง คุณเอาเต็มที่เท่าไหร่อ่ะไม่เป็นไรเอาเอา ของพรรคพวกกัน
อ่ะเอาเอางี้พวกพวกพวกผมพี่แขกจะได้ไปดูมวยไม่บ่อยๆเอาสามแสนห้าพี่
สามแสนห้า
ครับ
ให้สามแสนสองได้ไหม
สามแสนสอง
เออสามแสนสองได้ไหมเอาเดี๋ยวผมต่อให้เลยนะพี่แขกเอานะอ่าสามแสนสองนะ
โอ้ย
มึงไม่ให้มึงมีเรื่องแน่มึงเจอตะวันฉายมึงเจอศอกสั้นมึงเจอแข้งซ้ายแน่มึงเดี๋ยวมึงเจอวันฉลองด้วย
เอาได้พี่แล้วแต่พี่เลย
เอาแล้วแต่ผมเนี่ยแหละพระคุณไม่พระผม
แล้วแต่พี่เลย
เฮ้ยไม่ใช่หรอมันพระคุณอ่ะนะเดี๋ยว
ไม่เป็นไรพี่แล้วแต่พี่เลยได้หมดแล้วไงแล้วแต่พี่เลยตำรวจเลย
โอ้โห รู้สึกกลายเป็น
ได้หมดเลย
อ่าได้นะได้นะโอเคอ่ะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวพี่แขกไปเอาจาก เดี๋ยวอ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเขามีไลน์ละ
เอามีไลน์กันนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้อ่ะเดี๋ยวให้เจคุยนะ
ยอดเลย
โอ้โห
แสนเก้า แสนสองครับ
ต้องอย่างเงี้ยเขาแบ่งให้
เออผมคุยให้ จะได้
ไปไลฟ์ไปไลฟ์ไปไลฟ์เลย
คือหลังบอกไม่สนใจหรอกแล้วสามแสนสองก็ไม่เป็นไรขอให้ได้ได้ได้คุยกับน้องซัน
โอ้โห เป็นไง
พี่บอยถ้าถ้าโชคพิชาต่อยพี่บอยไปถอดมงคลยังไง
ครับผม วันไหนฮะอุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมไม่กล้าขึ้นกลัวเลยคราวแล้วถอดอะไรนะหนึ่งล้านเล็กไปยกแรกต่อยดียกสองเรียบร้อยทั้งสามไป
ไม่อันนี้รายการวัน
กลัวเลยไม่กล้าเลย
พี่บอย
วันรายการวัน
รายการวันครับไปสักหน่อยครับ
คือ เดี๋ยว
ขอบข้างล่างอ่ะ
ตอนล่างมงคลยืน
โอ้โหไม่เอาเกรงใจไม่เอากลัว คือรถถังให้ผมไม่ถอดน้องสาวผมไม่เอากลัว
ได้เลย
เดี๋ยวแพ้ คือคือบอกตรงๆเลยแล้วเวลาผมไปดูมวยที่เป็นเพื่อนกันหรือคนรู้จักนะ โคตรลุ้นเลยแล้วแบบมันเหมือนแบบเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันแล้วแม่งแบบ อย่างตะวันฉายชกทีเนี่ยผมเครียดชิบหายเลย รถถังชกนี่ผมแบบโอ้โหแม่ง
เข้าใจครับลุ้น
เออแม่งเหมือนไม่อยากให้แพ้ไม่อยากให้แพ้ไม่อยากให้โดนน็อกหรือไม่อยากให้แพ้อะไรเงี้ย คือมันกลายเป็นอ้าวเฮ้ยลืมลืมสร้อยเส้นนี้วะ หนูเอาหนูเอาให้ขึ้นนะโอเคเราเอากำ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 โอเค อันนี้ยังไม่ดูโอเค สงสัยต้องใช้ถาดต้องใช้ถาด คือมีหลายคนจะให้ผมไปถอดมงคลหลายคนแล้วผมบอกว่าตั้งแต่ผมถอดหนึ่งล้านเล็กไปแล้วไป บอกอย่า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 
ได้ได้ขอบคุณมากครับ
คนเดินต่อ
ครับผมครับ
แต่สามแสนสอง
ครับพี่บอยขอบคุณครับครับ
โอ้เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ดีแล้วดีแล้วครับไม่อยากให้เช่าแพงผมผมไม่รู้ไงว่า
พี่หลังจากว่า เปิดราคาไปเอ่อไม่รู้ตอนตอนแรกยังยังไม่กล้าไปดูมวยแล้วตอนนี้
<laughs>
ไม่กล้าไปดูมวยแล้ว
จะได้เปิดไว้เลยครับสามแสนสองสาม
สามแสนเก้า
เก้า
แสนเก้า
ไม่หรอกมึง
ใช่ แต่ลูกย่อยลูกพี่ไปแจกพวกเราได้ลูกย่อย
ลูกย่อยอาจจะมีทองหรือเนี่ยนั้นใช่ปะ
ทองคำมีทองคำไปนะ
องค์เดียว
แล้วข้างในอ่ะ
มีลูกย่อยมีพวกหน้าเนื้อหน้า
อ๋อมีเนื้อนาคนะมีเนื้อนาคนะ
ต้องแกะต้องแกะทุกของ
มีผมส่งไปแล้ว
มวยพีเค
ก่อนนะ
ต้องแก่แก่ทุกองค์
ต้องแกะทุกอง
บอก
องค์นี้เดี๋ยวให้เพื่อนดูอีกทีดีกว่าเพราะว่าตัวผมเองยังไม่ค่อยถูกใจ
เดี๋ยวชื่ออะไรกัน
อ๋อ
ไปดูมวยเจ็ด
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่บอย
ไปดูที่ไหนฮะ
ดูทีวีดูทีวี
อ๋อได้ครับขอบคุณนะครับพี่แขกครับสวัสดีครับพี่ยอดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูป
ได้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 เลยได้เลยได้เลยมา มามา ตรงนี้ก็ได้ครับมา